สวัสดีครับตัวนี้เป็นคาวาซากิ 5.5 แรงนะครับ เป็นพวนศาสตร์นะครับสามารถเปิดปีกได้นะ เก่าญี่ปุ่นนะครับแฮนด์ตัวนี้สามารถหมุนสวิงได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ ปรับขึ้นปรับลงได้ นะครับ อ้าวเราจะติดเครื่องให้ดู ครับ เดินหน้า อันนี้เป็นโลไฮนะครับ เห็นไหมโรตารี่หมุน นี่ครับโรตารี่หมุน นี่ครับ เราสามารถปรับได้นะเราจะช้าเร็วขนาดไหนก็ได้ นี่หมุนตัวนี้เห็นไหมโรตารี่จะหมุนช้าลงแล้ว นี่นะจะหมุนช้าช้าไปเรื่อยๆตามที่เราปรับถ้าเราหมุนมานี่มันจะไวเลย อันนี้คือหยุดการทำงานของโรตารี่โรตารี่จะหยุดนะครับ อันนี้ดับเครื่อง พร้อมใช้งานนะครับรถ เก่าญี่ปุ่นนะครับ เครื่องสวยนะ นี่ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลย สนใจติดต่อได้ครับ